สีส้มครับรองชนะเลิศอันดับสองครับ
เอาละ ได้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  ไม่ค่อยเต้น
เหนื่อยแหละเหนื่อยแหละ
ไม่แต่ใจใจอยู่น้อยน้อยมันไม่เต้น
รองต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คณะสีแดงครับระวีรจนาคะแนนรวมกันทั้งหมดสองร้อยสองคะแนนครับ
แต่ถึงในตัวนึกว่าท้องหนังกำลังแน่นดูนะ ในวันนึกว่าท้องว่าจ้างนึง
ต่อไปครับ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมชาย ได้แก่คณะ สีเหลืองครับคะแนนรวมสองร้อยสามสิบเจ็ดคะแนน ต่อไปเป็นรางวัลคะแนนรวมหญิงนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คณะสี ส้มครับคะแนนรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนน ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่คณะสี แดงครับคะแนนรวมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนน ต่อไปครับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ คณะสี ฟ้าเมฆราชครับคะแนนรวมสองร้อยแปดคะแนนครับ
ไม่เป็นไรเอารางวัลดี มา มาจะมามาเอาละมาเอารางวัลก่อนไง
ทุกคณะสีช่วยรักษาเวลาหน่อยนะครับ
วางไปลูกได้เลย